ครับสวัสดีครับพ่อลุง
อ้าวหวัดดีหวัดดี
เอา ครับมื้อนี้ เอฟ ซี พ่อลุงพ่อเซียนบ้านสวนมาหาตั้งแต่เช้าเลยมื้อนี้ <laughs> เหลือใจเลขหลาย
เดือดใจ
เดือนสี่
มักมักลองหลายๆชื่อศูนย์สองไปออกสิบสองพอดีโอ้
เออ เดือนสี่อยู่แต่ว่าบ่มีสี่หกเนาะ
โอ้เดี๋ยวมีเด้
หึ
มีเด้
ในส่วน
ตามที่จริง ตามที่จริง
อ๋อ
สามกับสี่มันปะ
เออเออ
หกกับเจ็ดเนี่ยก็เลยเอาก็เลยเด่นตัวนี้ว่ามันลงมานี้
โอ้ โอ้ตัวนี้เจ้าบ่ได้เขียนให้มื้อนั้น
ว่าไม่ได้เขียน
เออ
งวดก้อนมันไปมันไปสามตัวเลย
เออปกติเจ้าสิเขียนเลขเลขกันเลข
เอองวดก้อนไปสามตัวเลย
เออ
นี่ที่เด่นแปดเลยนะ
อันนี้งวดก่อน มันออก
เจ็ดแปด
เออออกเจ็ดแปด
เก้าหนึ่งนี่
เออแม่นแม่น
เออ
โอ้งวดมื้อนึงนี่ผู้ลุงบ่ได้เขียนให้ผมตัวตัว
ว่าว่าได้เขียน
อัน เออแสดงว่ามันก็มาสี่หกเนาะ
เอาปัญญังคือมักซี
อืมเจ้ามามามากันไว้สามหกสามเจ็ดนี่แม่นบ่งวดมื้อนึงนี่
เออ เออสามแปดสามสามเจ็ดสามแปด
เออสามเจ็ดสามแปด
เออ
อันนี้มันเป็นไอ้สูตรมันบ่ลุง
แม่น
อืมอันนี้งวด
งวดนี้ล่ะ
โอ้งวดนี้บ่
เนื้อแต่งวดจะออกอยู่ตัวนี้ล่ะแต่ว่าเลข
โอ้สองสามห้าหกเจ็ดแปด
เลขก็ว่า เลขเลขเลขก็ว่าวิ่งก็ว่าเขาได้ว่าตัวนี้มันจะตัดทุนได้หลาย
อันนี้เลขบ่มานำกันบ่ลุง
แม่น <laughs> มันตัดทุนได้หลาย
โอ้เก้าสี่ศูนย์หนึ่งบ่มานำกันบนหรือล่างบ่ลุง
แม่น บน
บนโอ้เอาเลยบ่นี่เรื่องใดเฮ็ดสูตรซะก่อนบ่
เดี๋ยวเขียนเขียนก่อนก็ได้
เออเขียนก่อนก็ได้เดี๋ยวก็เขียนใส่ใบใหม่
อันนี้ล้างแล้ว
อันนี้ล่างบ่มานำกัน
เนี่ย
ศูนย์สามข่อยนี่บ่มานำกันบ่ของข่อย
ตัดออกได้เลยตัดออกได้เลยนะ
อ่าก็บ่เป็นหยังเพราะว่า เอฟ ซี นี่ เอฟ ซี คอมเมนต์มาศูนย์ดับทุกหลักล่างว่าซั่น
อืม
แล้วก็ปล่อยไปแล้ว
เอาให้สองชุด
อันนี้
บนให้สองชุด
บนสองชุด
ให้บนสองชุด
โอ้บ่มานำกัน
ชุดนี้งวดที่สิบเก้าเด้นี่
โอ้
งวดที่สิบเก้านี่นี่
เออ
สิบแปดพันว่างัน
อืม
อันนี้เขาก็ได้หกหนึ่ง
หกงวด
อ่า
แต่วันนี้เราจับกันได้บ่นี่โอ้บ่ได้นี่เนาะ
บ่ บ่ได้แต่ว่าไปตัวหนึ่งได้
บ่ได้เนาะ อืมมาได้แค่ตัวเดียว
แม่น ว่าหันว่าหันมันศูนย์ห้าหกเจ็ดบ่
เออ
ก็ตัดไปสามตัวมันเหลือตัวเดียว
อืม
มันเหลือแต่มามาเจ็ดตัวเดียวมา
ก็บ่มาทำเนาะ
เออ
คันมาได้แม่นบ่
มัน สี่แปดเก้า มันอยู่
อืม
มันอยู่บนหมดเลย วันนี้ วันนี้ถ้ามามาได้จะมาได้ตัวนี้กับตัวนี้
สี่กับหนึ่ง
แม่น
อืม เอา
แต่ว่าสี่สี่ก็งาม
ครับ มันนี่เขียนเขียนเอาเลยนะพ่อลุงมันเนาะ
เอาเขียนเอาอะไรก็ได้
อืมเอา เขียนวันที่ผมนำเด้ <laughs> หนึ่งตุลาคม วันนี้เขียนอัน อันเส้นนี้นะพ่อลุงพ่อพ่อบ้านสวน
อะไร
โชคดี เอฟ ซี พอขึ้นมาแต่ดึกๆคุณแปลรถมาป้ายแดงเลย วิ่ง
เอาไปนี่เอาเลยติ
เอาเลย วิ่งบนบ่
แม่น
อืม หกกับเจ็ด อ๋อไม่นะหกกับเจ็ด
เจ็ดมันตัวรอง
<laughs> เออเล่นหกอยู่มั้
เดือนหก
อืม ของผมว่ารู้เรื่องในวันนี้คำนวณจากสูตรเลยเลขบน
แต่ว่าก็
คำนวณแต่เลขล่าง
ก็ก็มันก็มันก็ยังคำนวณบ่ทันได้แต่ว่าต้นมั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 นมาแล้ว
เออเออ
เออมันมาแล้ว
ครับ
มันจะมีมันจะมีตัวนี้ กับตัวเก่านั่นล่ะ ตัวเก่านั่นล่ะ
อืม ผมลงผมเขียนที่นี่ผมได้เลขเลขนี่
แต่ว่า
หกเจ็ดแปดมั้
เออหกเจ็ดแปด
อืมเขียนเต็มสูตรไว้เลยแต่ว่าเขาบ่จับกูสูตรมันบ่หก เจ็ด
นี่คือเต็มนี่คือเต็ม
แปด เต็ม
ส่วนมากก็จะตัดเอาสองตัวเฉพาะที่นี่
เออ ครับบัดนี้ตัวตัวคู่มันตัวเขาสิจับใส่กันอันนี้มันแม่นบ่นี่
ตัวนี้บ่ได้
บ่ได้เห็นบ่
ตัวนี้บ่ได้
อืม
มันจะได้ จะได้หก
เออจับคู่เลย
หกหนึ่ง
หกหนึ่ง
หกสาม
หกสาม
หกแปด
หกแปด
อยู่ถึงเลย
ครับ
มันบ่ได้คำนวณแต่ว่ามันมันออกมาได้อยู่
ครับ ลักลักเจ็ดห้ามบ่จับบ่เอาบ่ของลุง
เจ็ดดิ
ครับ
เอาลงมาใส่ตัวนี้นะ มันมันจะมัน เจ็ดสี่ ก็มันมันก็มันก็พ่วงเจ็ดหกนี่แหละ
ครับ เอาชุดเต็มไปก่อนเนาะลุงเนาะ
เอา เอา
อืม
มันจะไปยังสิ
ครับอันนี้ส่วนส่วนตัวเด่นเอาขีดผมเนี่ยลุง เอาปากกาแดงขีดผมเนี่ย
เอาเอาตัวนี้
อืมเด่นหกวงกลมเลยลุง
เอา
อันนี้ชุดนี้นี่ เด่นหลักหกมันบ่
แม่ จับใจกันเนี่ย
ครับ
ก็จะมาหนึ่งอีกว่ะ เอา ว่าท่านเน้นว่าได้บ่วะว่าท่านเน้นกันได้ปะ
บอกกระเด่นเน้นหลักหกนี่แล้วไปก่อน
รักหก
เพราะว่าจะเน้นเน้นหกมาลุง
เออ
เออขีดแต่หลักหกไว้เออ
เอาตัวเดียวสักก่อน
เอาตัวเดียวซะก่อน <laughs> ซ้ำเน้น <laughs> เอามานี่บนผู้ลุงเขียนให้ผมเนี่ยเรียกว่ามานำกันบน
เอาตัวเดียวสักก่อน
เอาสีนี่ เออเออสีนั่นแหละ เก้า สี่ หนึ่งศูนย์
เอาให้สองสูตรเลย
สองสูตรบ่
ให้สองสูตรเลย
ครับ ศูนย์สี่หกเก้าเลขว่า มานำกันครับ เอฟ ซี มานี่ล่างของลุง เออไม่มาด้วยกัน บน อืมเขียนละเอียดดี มันวิ่งล่าง สามตัวเดียว
สามตัวเดียว
โอ้หวาน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
คือเข้ากันแท้เนาะวันนี้เนาะ
เอาตัวนี้ เอาตัวนี้
เอา ครับ
สามเจ็ดสามหนึ่ง
เข้ากันหลายอาจารย์เด้อบัดวิ่งสามนี่ เอฟ ซี เบิ่งไว้เด้อ
สามห้า
นั่นเห็นบ่ สามห้า
สามแปด
สามแปด
เก่ามาหลังเลย เก่ามาหลังเลย
ก็จับจักเออ
เอาเอาสามคู่พ่อ
เออ สามคู่
สามคู่พ่อ
ครับเน้นท่อกันน้องลุงเนาะ
เออ
ติดสามสามห้าสามแปดสามเก้าครับวันนี้เรียกว่ามาด้วยกันเนาะเรียกล่าง
ต่อเลย เอาไปสักกัน โอ้บ่ได้ตัวนี้ไหม บ่ได้ตัวนี้ไหม
ตัวใดบ่ได้
นี่ตัวนี้บ่ได้นี่ คือว่าประมาณน้ำกันอยู่ว่า
เออ ศูนย์สาม หก แปด อันนี้ไม่มาด้วยกันล่างเนาะลุง
เอา
ครับ
เป็นแนวทางตัดทุนไหล
เออ <laughs>
ตัดทุนได้ไหล
เอามีมีแค่นี้เนาะพ่อลุงเนาะ
นี่แค่นี้แหละ
เอา
แต่ว่ามันบ่เข้าหรอกแต่ว่าให้
เอา
เอฟซี
อืม
เป็นเป็นแนวทาง
ครับ
วันนี้พิเศษแล้วสองชุด
ครับ
บนมีสองชุด
เออ มีแค่นี้เนาะพ่อลุงเนาะ
นี่แค่นี้
ครับครับขอบคุณอะไรครับพ่อลุงครับผมครับผม
อ่า ตกลงมันมาเจ้า
เออ
จะบอกไปซื้อ เอฟซีไปซื้อกันนะ
อืมอืมแม่นจะพอฟ้า
เดี๋ยวว่าเออโอ้ยเก้าสี่สิบสี่นี่นะ
ลงก่อนหมู่เนาะ ครับ
เดี๋ยวหกสี่
ครับ
นี่นะเฉพาะบนนี่เลย
อืม เอา เอฟ ซี พอเตรียมผ้ามาลงใหม่อีกเด้อ
เอา
เอา จึบ เอาบานนี่ ชัดเจนบ่ เอฟ ซี พ่อบ้านสวนเนาะครับเนาะ เดี๋ยว บน วิ่งบนหกกับเจ็ดเน้นที่หกนะครับ แต่ว่าชุดเต็มมันมีหกเจ็ดแปดแต่ว่าพอเราเอามาตั้งแต่หกกับเจ็ดบ่ครับแต่ว่า เน้นที่หกแหละแต่ว่าเน้นหกหนึ่งไว้ก่อนก็มีหกหนึ่งหกสามหกแปดสามหางนี่เนาะครับเนาะติดหก นะครับ เดี๋ยวพอเราเน้นตัวนี้ก่อน เบื้องต้นไว้คือหกหนึ่ง นะครับ วันนี้เลขบ่มานำกันนี่ครับพอเราให้งวดนี่ให้สองสูตรมีเก้า สี่หนึ่งศูนย์ ศูนย์สี่เก้าหก บนนะครับเริ่มไม่มาด้วยกัน นะครับ วันนี้ส่วนล่าง ล่าง วิ่งสามตัวเดียวนะครับจับคู่ก็มีสามห้าสามสองสามเก้า ศูนย์สาม หกแปด ไม่มาด้วยกันล่างนะครับ ชัดเจนบ่ครับ เอฟ ซี เอาแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ พ่อเซียนบ้านสวนปล่อยต่องวดแบบไม่มีกักนะครับ
บ่รู้ว่า บ่รู้ว่ามันสิวิ่งว่าใด เอองวดที่สิบเก้าแล้วเลย
เออชัดเจนอยู่ตรงนะครับเนาะ นี่ ตัวเนียนไว้ก่อนเนาะ เอฟ ซี เนาะ
แต่ว่ามันสอบมาตัวหนึ่งนี่
เห็นบ่มาตัวหนึ่งยืนมันเลขล่าง
เออแม่น
เออ ก็แม่นได้แม่นอยู่ดอกแต่ว่า
ว่างั้นมันไอ้อิหยังล่ะ ศูนย์
เนาะ แคปหน้าจอครับผม ครับจะได้ไปเลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้นะครับเด้อ สามนี้ เลขล่างสาม พ่ออ้วนกับสามคือกัน นะครับ เออส้นกันหลายอาจารย์อยู่พร้อมของพ่อแต้มกับส้นคือกันสามนี่ นะครับ เอาให้สุกๆมันๆกันนะครับเด้อมักชอบตัวใดก็อย่าลืมนะครับเนาะ เลือกซื้อเลือกหาสลากกินแบ่งรัฐบาลไว้ นะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มกับเออเขามาแล้วคันมักคันชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำเด้อครับเด้อ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มเนาะครับเนาะ ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้า ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม